พี่ขอได้ปะวะ มันมองไม่เห็นข้างในอ่ะ ไม่หิวแล้วตอนนี้เมื่อกี้เพิ่งหิวข้าวอยู่เลย พี่คนนึงก็น่ารักน่าจะเป็นดาราละมั้ง เกสขอเลย เป็นญาติเยอะ นามสกุลเดียวกับลุงเกส คนนี้ต้องเป็นดาราใช่ไหม
1 2 นักแข่งครับเชิญด้านในเลยนะครับเชิญด้านใน นะครับเดี๋ยวเราจะมีการให้ความรู้กับน้องๆ ที่นะครับ เชิญครับเชิญครับ เชิญด้านหน้าเวทีเลยครับ เอาละครับ น้องๆครับที่รถที่มาโชว์นะครับเป็นรถแข่งในรุ่นของ Isuzu One Make Race นะครับเป็นการแข่งขันรถยนต์ที่ถูกต้องนะครับตามกฎหมายนะครับเราให้วีซ่านะครับทั้งหมดนะครับ เอามาให้น้องๆวัยรุ่นนะครับได้ดูกันแล้วก็ การแข่งเป็นแบบอย่างที่ดีของสังคมนะครับเชิญนักแข่งด้านหน้าเลยครับ เชิญครับเชิญเดินมาเลยครับเดินมาเลยครับ เชิญเลยครับเชิญเลยครับ เชิญครับ เชิญด้านหน้าครับรวมตัวกันด้านหน้าครับ มาเลยครับมาเลยครับ ทีมงานครับช่วยดู ทีมงานสว่างช่วยดู แข่งด้วยนะครับ ตอนนี้เดินทางมาถึงแล้วใส่ชุดให้เรียบร้อยเลยครับใส่ชุดให้เรียบร้อยครับ ครับมาครับมา ครับเชิญด้านหน้าครับเรียงแถวนั่งให้เรียบร้อยเลยครับเดี๋ยวได้ถ่ายรูปกับพี่ตุ้ยพี่โดมนะครับ ตอนนี้ ก็กำลังปิดกล้องอยู่เรื่องยอดรักนักสู้ นะครับ แล้วก็ดอกอ้อสายฝันนะครับแล้วก็ที่จบไปนั่นก็เป็นเรื่องของขุนศึก มาด้านหน้าครับน้องๆครับด้านหน้าครับเข้ามา ไม่ต้องเกรงใจครับมาด้านหน้านั่งให้เรียบร้อยครับเดี๋ยวเราจะคุยกันเรื่องของการแข่งขันเรื่องของการ ให้ความรู้นะครับว่าแข่งรถแล้วได้อะไรเราไม่ไปสร้างความเดือดร้อนบนท้องถนนยังไง เชิญครับเชิญมาด้านหน้าแล้วครับ ล่าสุดนี่ พี่ตุ้ยของเรานี่ไปแข่งต่างประเทศมานะครับ มาเร็วครับเชิญด้านหน้าเลยครับเร็ว นั่งให้เรียบร้อยครับเดี๋ยวรอท่านรอง ครับ เดี๋ยวรอท่านรองผอ.นิดหนึ่ง เราจะมามอบ กิจกรรมกันนะครับ เชิญครับเชิญน้องๆครับเชิญครับเชิญครับไม่ต้องเกรงใจครับเชิญเลยครับ อย่าเว้นที่ว่างครับเชิญครับน้องๆครับ มานั่งด้านหน้าเลยนะครับ เร็วครับเร็ว มา เร็วครับเร็ว เดี๋ยวรอท่านผอ.ลองท่านรองผอ.นิดนึงครับ มาครับ เดี๋ยวใครอยู่ข้างหน้าได้ถ่ายรูปกับนักแข่งนะครับ มาเลยครับมาเลยครับ น้องๆครับทีมงานอีซูซุครับช่วยให้ใบปลิวกับน้อง
มาให้พวกเราได้ชื่นชมอีกสองท่านด้วยกันนะครับ อีกสักครู่หนึ่งนะครับจะเริ่มกิจกรรมเพราะฉะนั้นช่วงนี้ลูกๆที่ยืนอยู่ตรงนั้นนะครับขยับ มาจองพื้นที่ด้านหน้าตรง ฮัลโหล ลูกๆมานั่งด้านในเลยครับ ถ้ามาช้ามานั่งในลูกเข้ามาใกล้ๆกับพี่ๆด้านนี้ นะครับอีกสักครู่หนึ่งจะได้ให้ความรู้เกี่ยวกับการขับขี่ปลอดภัยนะครับวันนี้ถือว่าเป็นโอกาสดีของ เด็ก นักเรียนโรงเรียนลูกปากช่องมานั่งครับฮัลโหลมานั่งรอด้านตรงหน้าลูกเดี๋ยวพี่ม.ปลายมานะครับกิจกรรมจะเริ่มจนถึง 13 นาฬิกา นะครับ นอกจากวันนี้นำรถมาโชว์แล้วนะครับนำดารามาให้พวกเราได้ชื่นชอบชื่นชมด้วยนะครับ เพื่อให้ลูกๆได้เห็นความสำคัญว่าวันนี้กิจกรรมเขามีการแข่งขัน แรลลี่นะไม่ใช่ walk rally แต่ว่าเป็น car rally นะ เป็นรถทางเรียบนะครับเอาลูกๆครับที่ยืนอยู่ด้านโน้นก้าวเข้ามาตรงนี้เลยลูก อย่าไปไกลลูกเดี๋ยวพี่มาปลายไม่มีทางเข้า นะครับมานั่งรอ จะดูไหมลูกจะชมดาราไหม มาเสร็จมาจะชมมาตรงนี้เลยมานั่งเลยลูกนั่งให้เป็นระเบียบ แม่เธอยืนดูแบบนี้ไม่ค่อยมีระเบียบเท่าไหร่ลูกมาต้องมานั่งให้เป็นระเบียบเป็นคนมีวัฒนธรรมเชิญครับ มาเข้ามาลูกเป็นกันเองนะครับเป็นบรรยากาศกันเองนะครับเรียนเชิญคุณอดิศักดิ์นะครับได้พูดคุยไปก่อนสักระยะหนึ่งก่อนก็ได้นะครับ แสวงอยู่ป่ะ ไม่ตัวนี้พูดแล้วทุกรู้สึกว่า
ถึงกีฬาประเภทนั้นการแข่งขันรถยนต์นะครับอาจจะมองว่าเป็นกีฬาอันตรายแล้วก็ไกลตัว แต่วันนี้นะครับเราพามาให้ดูว่า
นะครับกับ บริษัทฟาอีสซึ่งได้นำ รถสูตรเขาเรียกว่ารถ ทางเรียบนะครับมาแข่งขันที่สนามโบนันซ่า นะครับมาแข่งขันในจังหวัดนครราชสีมาของเราเพื่อ เป็นการสะสมคะแนนนะครับชิงถ้วยพระราชทาน นะครับ และวันนี้ก็ นำรถมาโชว์ลูกๆนำดารามาโชว์กับลูกๆนำพี่ๆนัก ขับนักแข่งทั้งหลายมาแล้วก็จะมามอบอุปกรณ์กีฬาให้กับโรงเรียนเราด้วยนะครับ ลูกๆที่อยู่ด้านข้างหอประชุมขออภัยที่ด้านหน้าโดมมานั่งเลยลูกอย่ามัวยืนไปยืนตรงนั้นลูกดูไม่สวย มานั่งเลยครับมานั่งเลย ขอบคุณมากมานั่งครับมานั่ง แล้วเข้ามานั่งแล้ว ต้องการหน้าม้าจำนวนมากแล้ว มาเป็นหน้าม้าให้หน่อยมาตรงนั้นด้วยมาลูกมา ตรงนี้ล่ะ เข้ามานั่งแล้วเข้ามา แล้วจะเดินไปไหนล่ะลูก แหมชวนยากเดี๋ยวให้พี่ดาราเชิญชวน <laughs> เอาละครับคงจะ สมควรเวลานะครับสมควรเวลาในการ กิจกรรมประชาสัมพันธ์นะครับความเป็นมายังไงนะครับเดี๋ยวจะเรียนเชิญคุณอดิศักดิ์ นะครับได้
มา เดี๋ยวสักครู่จะให้ถ่ายรูปนะครับ สักครู่ครับเชิญนักแข่งทั้งหมดบนเวทีครับ เชิญครับยืนทั้งหมด มาเชิญครับสักครู่เดียวครับอาจารย์ครับเดี๋ยวสักครู่เดียวครับเชิญทั้งหมดครับ ขึ้นทั้งหมดเลยเร็ว เร็วขึ้นเวทีเร็วแป๊บเดียว หยิบอุปกรณ์กีฬาคนละชิ้นเร็วคนที่อยู่ใกล้ๆหยิบคนละชิ้นคนละหนึ่งชิ้น แบ่งเป็นสองนี่ ทีมงานอีซูอยู่ไหนครับทีมงานน้องอีซู สาวๆอีซูอยู่ไหนครับ อันนี้ออกไป ไหนนี่ด้วยเนาะ ยังไม่ได้ เลสนะครับขอ มาประชาสัมพันธ์การแข่งขันแล้วก็ให้ความรู้กับน้องๆนักแข่งว่าการแข่งขันรถยนต์บนท้องถนนนั้นมันเป็นสิ่งที่ไม่ปลอดภัยนะครับควรจะแข่งขันรถยนต์ในสนามนะครับ การแข่งขันรถยนต์นั้นอย่ามองว่าเป็นเรื่องไกลเกินตัวในวันหนึ่งที่น้องๆนะครับตั้งใจเรียนตั้งใจศึกษาน้องๆก็จะมีโอกาสที่จะได้เป็นเหมือนพวกพี่ๆด้านหลังนี้เหมือนกันนะครับการแข่งขันรถยนต์นั้นดีอย่างไรนะครับผมพี่ขอบอกไว้อย่างนี้นะครับว่า ตอนที่เราเป็นผู้นำนะครับเราก็จะรู้สึกว่าเราต้องพยายามหนีใช่ไหมฮะตอนเราเป็นผู้ไล่เราก็ต้องพยายามที่จะ ขึ้นไปแซงเพราะฉะนั้นมันจะทำให้เกิด ความ อดทนความแข็งแรงของจิตใจเพราะฉะนั้นจะสังเกตได้ว่าคนที่ประสบความสำเร็จนะครับ มักจะมาจากนักแข่งรถ หลายๆท่านนะครับเพราะฉะนั้นที่อยากให้น้องๆทุกคนนะครับรู้สึกว่า สิ่งต่างๆเหล่านี้เนี่ยไม่ใช่เรื่องไกลตัวมากนักนะครับในการแข่งขันรถยนต์น้องๆจะเห็นว่ารถที่จอดรอบๆน้องๆเนี่ยนะครับเขาจะมีระบบ safety เพราะฉะนั้นเราอย่าไปเอารถที่บ้านนะครับหรือรถพ่อแม่นะครับไปขับเล่นไปขับแข่งกัน รถ ที่เขาเห็นเนี่ยเขาจะมีเบาะนะครับช่วย save ตัวนะครับเขาจะมี roll bar นะครับที่เป็นเหล็กอยู่รอบๆนะครับ เขาจะมีระบบการทำช่วงล่างที่แข็งแรงเพราะฉะนั้นรถพวกนี้เนี่ยสามารถแข่งจริงได้ในสนามแล้วก็ใช้ความเร็วสูงๆได้ ถ้าน้องอยากเห็นของจริงนะครับไปที่สนามโบนันซ่านะครับในวันที่4 3 4 นี่ก็วันนี้เขาก็ qualify กันวันที่3จะเป็นงานแข่งขัน race ที่1วันอาทิตย์จะเป็นงานแข่งขัน race ที่2นะครับไปดูเพื่อ เกิด เขาเรียกว่าเปิดโลกทัศน์ของตัวเองนะครับสร้างหัวใจของเราให้แข็งแรงนะครับ มันทำให้ พวกเรารู้สึกว่าเราได้เห็นสิ่งใหม่ๆในสังคม นะครับเพราะฉะนั้นก็อยากให้น้องๆนะครับได้เรียนรู้ณตรงนี้เราจะเห็นได้ว่าเขา ที่เขาใส่อยู่นะครับ จะเป็นชุดแข่งครับชุดแข่งเนี่ยมี กันไฟนะครับเขาไม่ได้ใส่เป็นชุดธรรมดาโทษนะครับขอแกะนิดนึงนะครับ นะฮะเขาจะมีแถบกันไฟอยู่ด้านในเพราะฉะนั้น เห็นเขาแข่งหรือว่าเขาใช้ความเร็วเนี่ยแต่เขาก็ต้อง safety ด้วยเหมือนพวกเราถ้าเราจะขับมอเตอร์ไซค์เร็วๆเราก็ต้องรู้จักระมัดระวังต้องใส่หมวกกันน็อกนอกจากตรงนี้แล้วเนี่ยเขายังจะมีถุงมือนะครับแต่เพลินอยู่ในรถไม่ได้ใส่มาแล้วก็มีหมวกกันน็อกอีกนะครับเพราะฉะนั้นอยากให้ พวกเรานะครับ ที่ขับมอเตอร์ไซค์มาโรงเรียนหรือใช้มอเตอร์ไซค์บนท้องถนนบางทีที่ไปเห็นยกล้อแรงๆหรืออะไรนั้นอย่าทำเลยนะครับมันอันตรายมันอาจจะไม่ได้ดู สร้างความเดือดร้อนกับใครแต่ว่ามันไม่เท่ในสายตาคนอื่นแน่นอน บอกว่ายกล้อแล้วสาวกรี๊ดบอกไม่ใช่นะครับเดี๋ยวพี่จะแนะนำนะครับ แข่งนะครับให้น้องๆนะครับได้รู้จักกันนะครับ ตอนที่มอบอุปกรณ์กีฬาตอนนี้นะครับเดี๋ยวพี่จะ ให้รู้จักกับตัวตนของนักแข่งนะครับที่เป็นดาราว่าเอ๊ะช่วงนี้เขาทำอะไรถ่ายละครอะไรยังไงกันบ้างนะครับอ้าวเราไปดูท่านแรกก่อนนะครับตุ้ยครับตุ้ย AF ครับเชิญครับตุ้ยครับ กล่าวอะไรกับน้องๆแล้วก็ ให้น้องๆได้รู้นิดหนึ่งว่าแข่งรถมันดียังไงนิดหนึ่งครับตุ้ยครับ
ครับผมก็ดีใจนะครับที่ได้มา มอบ อุปกรณ์กีฬานะครับวันนี้นะฮะซึ่งก็อยากให้น้องๆใฝ่ดีครับ ถ้าเล่นกีฬาก็ไม่ต้องถ้าไม่ชอบแข่งรถก็กีฬาอีกเยอะแยะมากมายนะฮะก็ห่างไกลยาเสพติดครับถ้าคิดจะแข่งรถก็แข่งในสนามดีกว่าครับผม
นี่ครับตุ้ยนี่เป็นตัวอย่างที่ดีเขามานี่เขามาฝึกซ้อมก่อนนะไม่ใช่อยู่ๆเขาจะทำได้เลยตอนนี้ผลงานเป็นยังไงตุ้ยเล่าให้น้องๆฟังหน่อยหลังจากเพิ่งกลับจากแข่ง เขาเรียกว่า cross country นะครับ ใช้รถอีซูซุนะครับ ที่ประเทศออสเตรเลียรายการ Australian Safari นะครับเล่าให้น้องฟังหน่อยไปแข่งมาแล้วรู้สึกยังไงตุ้ย
ครับผมก็อย่างที่บอกนะฮะทุกคนก็มีฝันนะฮะก็ทำตามฝันตัวเองครับส่วนผมเองผมก็ชอบแข่งรถนะฮะก็ทำไปตามฝันตัวเองก็เพิ่งกลับมาฮะแล้วก็ ตั้งใจในสิ่งที่ตัวเองอยากทำครับผมเชื่อว่าทุกอย่างมันจะประสบความสำเร็จครับผมก็ ตั้งใจเรียนครับเป็นเด็กดีของพ่อแม่ฮะครับผมตอนนี้ก็มีผลงานทางละครทางช่อง3ครับฝากไว้ด้วยแล้วกันครับ
ในเร็วๆนี้ก็มีเรื่องยอดรักนักสู้กับอะไรนะ ดอกอ้อสายฝันซึ่งกำลังปิดกล้องอยู่นะครับปรบมือให้ตุ้ยหน่อยครับน้องๆครับ คนต่อไปนะครับจะเป็นโดมแบ็ควานิลาอ้าวเชิญพี่โดมหน่อยโดม อ้าวกล่าวอะไรกับน้องๆหน่อยครับ
ครับผม สวัสดีครับ ก็ เมื่อกี้ตุ้ยก็พูดไปแล้วนะครับ เรื่องรถแข่ง ผมก็พูดเรื่อง safety เรื่องรถจักรยานยนต์แล้วกัน เพราะว่าเด็กวัยนี้น่าจะขับกันเยอะนะครับ ก็ ออกไปตามท้องถนนก็รักษากฎจราจรแล้วก็ใส่หมวกกันน็อกด้วยนะครับผม
ตอนที่โดมเข้ามาเป็นนักแข่งแรกๆนี่วาดหวังไว้ยังไงแล้วก็อยากได้อะไรจากการแข่งขันรถยนต์ไปบ้างเล่าให้น้องๆฟังนิดนึง
ครับก็ผมว่ามอเตอร์สปอร์ตมันก็คืออีกแขนงหนึ่งของกีฬาครับที่แน่ๆเลยก็คือได้เพื่อนได้สังคมครับผมแล้วก็ได้ฝึกทักษะตัวเองในสิ่งที่ชอบคือนอกจากมอเตอร์สปอร์ตแล้วใครชื่นชอบกีฬาอะไรก็ ถ้าสนใจก็พยายามทำมันให้เต็มที่ครับแล้วเราจะสำเร็จเองครับผม
ครับนั่นก็เป็นโดมนะครับขอบคุณมากครับโดมครับขอเรียนเชิญนะครับท่าน รอง สมจิตครับรบกวนรับมอบอุปกรณ์กีฬานิดนึงครับท่านรองครับกล่าวอะไรกับพวกเราสักนิดหนึ่งนะครับ ทีมงานอีซูซุช่วยรับของจากท่านรอง ด้วยนะครับเชิญท่านรองปรบมือให้ท่านรองด้วยนะครับน้องๆครับ ท่านรองครับกล่าวอะไรกับพวกเรานิดนึงครับ
นะคะที่ให้โอกาสสำหรับนักเรียนบัตร ได้ เรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องของความปลอดภัยในการ ใช้รถใช้ถนน
Safety ตัวเองอย่างไร เพราะนั้นก็อยากให้นักเรียนได้ดูเอาไว้นะคะ แล้วก็ใครที่ชื่นชอบเกี่ยวกับเรื่องของ ความเร็วนะคะ ก็ให้ตระหนักในเรื่องของความปลอดภัยที่เราใช้ชีวิตประจำวันของเราตรงนี้อยู่นะคะ ขอบคุณที่ให้โอกาสนักเรียนโรงเรียนปากช่องค่ะ
ขอบคุณท่านผอ.สมจิตนะครับผอ.ครับเชิญตรงกลางนี่กันเดี๋ยวน้องๆจะขออนุญาตมอบอุปกรณ์กีฬานิดนึงครับ ได้ครับได้ครับ เอาโดมครับโดมตุ้ยกีฬานะครับฝากให้น้องๆนักแข่งเขาเตรียมกันมาเองนะครับเขาเตรียมมาใครจะให้อะไรก็เตรียมมานะครับ คนต่อไปครับโดมครับอ้าวเร็วใครมารับ อ้าวคนต่อไปครับเชิญเลยครับเก็บไปเลยครับน้องก็ไปให้แบงค์มาแบงค์ น้องแบงค์นะครับเป็น นักแข่งหมายเลข8อีกหนึ่งคนอ้าวแล้วใครมารับหน่อยครับมารับแล้วเก็บไปไว้ที่ ห้องกีฬานะฮะเก็บไว้ที่ห้องกีฬาโอ้ ยินดีด้วยนะครับ คนต่อไปมาเลยครับโก้ เชิญครับเชิญครับเร็วครับเร็วเดี๋ยวถ่ายรูปร่วมกับ น้องๆดารานะครับ น้องๆนักแข่งนะครับ โอเคครับคุณโก้เกียรติศักดิ์ชูจรในรถหมายเลข12คนต่อไปครับทีดีเลสซิ่งนะครับมาเลยครับน้องครับ เดี๋ยวเอาไปเก็บไว้ที่ ครับผมนี่เป็น ร้านใหญ่โตในชลบุรีครับท่านต่อไปครับเร็วครับน้องๆครับมาเลยมาหน่อยเร็ว มาครับคุณก๊อฟครับเจ้าของเต็นท์รถ999นะครับ ในจังหวัดชลบุรีนะครับเป็นร้านใหญ่ครับเก็บแล้วรวมไว้นะครับรวมไว้คนต่อไปครับอ้าวอุ้มมาอุ้มมาเร็ว อ้าวเลยเอาเลยมอบให้น้องๆครับเขาเตรียมกันมานะครับเขาเตรียมกันมาให้พวกเรานะครับ คนต่อไปครับมา โอเคครับมอบให้น้องๆถ่ายรูปครับถ่ายรูปนิดนึง โอเคครับ คนต่อไปครับเจ้าของร้านเม้งกันยางในชลบุรีนะครับหนุ่มเม้งนะครับเป็นลูกวอลเลย์บอลนะครับเขาเตรียมมา น้องๆต้องไปให้โรงเรียนนะอย่าเพิ่งถือกลับบ้านไปนะจ๊ะที่เตรียมมาเพื่อเป็นส่วนรวมของโรงเรียนนะครับ โอเคโอเค เอาหมดหรือยังหมดหรือยังฟุตบอลโอ้ เอาตะกร้อก่อนใครยังไม่มอบพี่ยา พูดไปแล้ว เพื่อนเนี่ย อ้าวมาเร็ว มาเร็ว ถ่ายรูปก่อนนะครับถ่ายรูปก่อน หมดยังหมดยังเหลือใครเจ้าเพื่อน คนนี้ว่าที่แชมป์นะครับว่าที่แชมป์ มาคนที่ได้อุปกรณ์ไปเมื่อกี้มายืนถ่ายรูปแบบน้องๆนักแข่งนิดนึงครับ เอาเลยมา ไอ้น้องผู้ชายนั่งย่อๆนะย่อๆผู้ชายอยู่ข้างหน้า โอเคโอเค ผู้ชายอยู่ข้างหน้าครับ ทีมงานครับช่วยเก็บภาพให้ด้วยนะครับ อ๋อไม่พังไม่พัง เวทีมาตรฐานแน่นอนครับ นัตตี้แขนเสื้อลงมา อ้าวครับ อ้าวเปลี่ยนจากน้องๆเป็นท่านอาจารย์ได้แล้วครับน้องๆเรียบร้อยแล้วน้องๆลง เอาน้องๆลงมั่งครับน้องๆเดี๋ยว เอาให้ท่านอาจารย์ได้แล้วครับ โอเคครับ ไปดูกันนะครับในโลกนวัตกรรมใหม่ๆนะครับ 2-4 พฤศจิกายนนี้นะครับเรามีสนามหลังบ้านเรานี่เองครับโบนันซ่าเขาใหญ่นะครับเป็นการแข่งขันรถยนต์ที่เรียกว่าได้รับถ้วยพระราชทานนะครับ เพราะฉะนั้นอยากให้น้องๆนะครับได้มีโอกาสไปสัมผัส ความเป็นจริงตรงนั้นกันนะครับ ขอบคุณน้องๆนะครับที่เข้ามาร่วมกิจกรรมวันนี้ขอบคุณนะครับแข่งดาราปรบมือให้ทุกคนนิดนึงครับปรบมือให้กับพวกเราทุกคนที่ร่วมกิจกรรมครับปรบมือด้วยครับ นักแข่งเดี๋ยวหลังจากจบนี่เตรียมรถนะครับติดเครื่องแล้วก็เดี๋ยวทีมงานจะ set up นะครับ ขออีกรอบนึงครับ ทีมงานครับทีมงานสว่างครับช่วยดูหน่อยครับ เร็วครับเร็ว อ้าวเลยครับเลย เจ้าหน้าที่ครับช่วยดูน้องๆด้วยนะครับ
ครับ ข้างหน้าเลยครับข้างหน้าเลยครับ
เห็นไหมไม่ทันอาจารย์แล้วเห็นป่ะ
เอาเลยครับ แล้วเราพากันไปแอคที่หอศิลป์ต่อนะครับ ว้าว มีมาถ่ายรูปด้วย เขาก็เอารถมาจอดที่หน้าหอศิลป์แล้วก็ถ่ายรูปลงเฟซบุ๊กนะครับออกในโลกเลยว่าใครจะมาร่วมรถได้เลยนะครับ
โอเคขอบคุณนะครับไปเจอที่โบนันซ่าเนอะ ครับ